สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ นะฮะ เมื่อเช้าดูข่าวนะเขาบอกว่า สุนัข K9 ดมกลิ่นเครื่องบินตู้ห่าว ที่ปปส.ยึดไว้นะครับ นะ ก็ปรากฏก็ ตำรวจเอาสุนัข K9 หรือหมาตำรวจไปทำการดมกลิ่น พบสารเสพติด เป็นข่าวใหญ่มาแล้วท่านจำได้ไหมครับ ซึ่งสุนัข K9 เนี่ยมีความแม่นยำสูงก็พบว่ามีสารเสพติด แต่ปรากฏว่า เมื่อเช้าดูข่าวเขาบอกว่าตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน นะครับ ได้ทำการตรวจในห้องแลบแล้วปรากฏว่าไม่พบสารเสพติด พี่น้องประชาชนครับตอนนี้งงไปหมดแล้วครับตกลงว่าเราจะเชื่อหมา K9 หรือหมาตำรวจ หรือเราว่าเราจะเชื่อตำรวจดีครับ นะฮะพี่น้องว่ายังไงครับเชื่อหมาหรือว่า เชื่อตำรวจดีครับ นะช่วยกันแสดงความคิดเห็นหน่อยครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนรักหมานะครับเป็นคนรักหมานะผมคิดว่าผมเชื่อหมามากกว่าเพราะว่าหมาผมเนี่ยมันซื่อสัตย์จริงๆแต่คนเนี่ยมันซื่อหรือไม่ก็พี่น้องประชาชนคิดดูเองแล้วกันนะครับ นะ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นเยอะๆนะครับ ว่าตกลงประเทศนี้เราจะเชื่อหมาหรือเชื่อคนดี นะเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจุกรูจุกรู